งานนี้เดือดค่ะ เปิดลับสี่เจ้าหน้าที่วอชิงตัน มีการส่งสัญญาณให้อิสราเอลกำจัดกลุ่มอาวุโสฮามาสในราฟา ขณะที่ฮูตีค่ะก็มีการขยับที่จะล็อกเป้าเรือที่ทำการเบี่ยงเส้นทางไปแอฟริกา เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ สำนักข่าว ไอ อาร์ เอ็น เอ และก็อัลมายาดีน มีการออกมารายงานถึงหน่วยงานปฏิบัติการการค้าทางทะเลแห่งสหราชอาณาจักรหรือว่า ยู เค เอ็ม ที โอ มีการเปิดเผยค่ะว่ามีเรือสองลำถูกโจมตีทางตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองโฮไดดาของเยเมน ทำให้เรือสินค้าหนึ่งลำค่ะได้รับความเสียหายจากการโจมตี โดย ยู เค เอ็ม ที โอ มีการรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเรือลำแรกถูกโจมตีห่างจากเมืองโฮไดดาไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ห้าสิบ ไมล์ทะเล โดยเจ้าของเรือลำดังกล่าวค่ะอ้างว่ามีขีปนาวุธสองลูกบินอยู่เหนือเรือและมีการจุดชนวนในระยะไกล พร้อมกับมีการเสริมว่าขณะนี้ลูกเรือปลอดภัยแล้วก็ตัวเรือไม่ได้รับความเสียหาย การโจมตีที่ไม่เป็นมิตรค่ะก็เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ผู้นำขบวนการอัลซาอัลลอฮ์ของเยเมนไซยิดอับดุลอัลมาลิกอัลฮูตี มีการประกาศว่ากองทัพเยเมนหรือว่า วาย เอ เอฟ กำลังมุ่งหน้าค่ะสู่การขยายขอบเขตการปฏิบัติการที่ดำเนินการต่อต้านสงครามของกองกำลังยึดครองอิสราเอลบนฉนวนกาซา โดย วาย เอ เอฟ ค่ะมุ่งหน้าโจมตีเรือในมหาสมุทรอินเดียที่ถูกเปลี่ยนเส้นทางไปยังเส้นทางแหลมกู๊ดโฮปขณะที่ในวันเดียวกันค่ะทัพวอก็มีการออกมาเปิดเผยยืนยันเรื่องนี้ด้วยว่าความเคลื่อนไหวในทะเลแดงกลุ่มฮูตีตั้งใจที่จะโจมตีเรือที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลและเดินทางผ่านมหาสมุทรอินเดียไปยังแหลมกู๊ดโฮปอับเดลมาลิกอัลฮูตีผู้นำขบวนการอัลซาลูเลาะกล่าวว่านี่จะเป็นการตอบโต้การโจมตีทางอากาศในจังหวัดโฮไดดาของเยเมนที่ดำเนินการโดยกองทัพสหรัฐและอังกฤษในเวลาเดียวกันค่ะบริษัทโลจิสติกของตะวันตกก็เพิ่งที่จะทำการเปลี่ยนโฉมโลจิสติกทั่วโลกและแทนที่จะเดินทางผ่านทะเลแดงและคลองสุเอซกับเริ่มที่จะทำการส่งเรือไปทั่วแอฟริกาซึ่งถือว่าก็เป็นบทท้าทายอันร้อนแรงค่ะจากกลุ่มฮูตีที่กำลังจะตามไปบทขยี้พวกเขาอีกครั้งก่อนหน้านี้ค่ะมีการรายงานว่ากลุ่มฮูตีในเยเมนถือว่าตนกำลังทำสงครามกับชาติตะวันตกมานานแล้วแต่ทั้งที่กลุ่มเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศที่พัฒนาแล้วของสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาได้ทำการเพิกเฉยต่อการกระทำที่ตนเองทำเป็นไม่รับไม่รู้ว่าก็เคยมีการร่วมในการก่อการร้ายมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่โลกตะวันตกจะต้องยอมรับว่ากำลังทำสงครามกับผู้ก่อการร้ายเช่นกันกลุ่มฮูตีค่ะได้มีการทำสงครามอย่างมีประสิทธิผลซึ่งหมายความว่าในระหว่างการเพิ่มระดับความไม่สมดุลของโซนที่อ่อนแอของศัตรูก็จะเพิ่มขึ้นกลุ่มฮูตีค่ะกำลังแสดงให้เห็นเป็นแบบเรียลไทม์ว่าประเทศที่พัฒนาแล้วมีความเปราะบางเพียงใด นอกจากนี้ค่ะในวันเดียวกันสำนักข่าวอัลมายาดีนและ ไอ เอส เอ็น เอ มีการรายงานว่ารองหัวหน้าขบวนการยิฮาดอิสลามยืนยันว่าวอชิงตันและหน่วยงานยึดครองได้ตกลงที่จะดำเนินการเพื่อนำเชลยกลับมาโดยไม่ยุติการรุกรานฉนวนกาซาโมฮัมหมัดอัลฮินดีรองเลขาธิการขบวนการฮิญาดอิสลามปาเลสไตน์มีการยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดีว่ามีข้อตกลงระหว่างสหรัฐและอิสราเอลที่จะนำเชลยที่กลุ่มต่อต้านยึดครองในฉนวนกาซากลับคืนมาโดยไม่หยุดการรุกรานฉนวนกาซาเขากล่าวว่าทั้งชาวอิสราเอลและชาวอเมริกันไม่ต้องการหยุดสงครามและเสริมว่าวอชิงตันกังวลเพียงเกี่ยวกับการรุกรานราฟาของอิสราเอลเท่านั้นเนื่องจากความตึงเครียดในสหรัฐและการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นที่สำคัญคือสื่อมกันยังมีการออกมาแฉเองว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของวอชิงตันบอกกับอิสราเอลว่าฝ่ายบริหารของไบเดนสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารต่อเป้าหมายฮามาสในราฟาซึ่งก็สอดคล้องกับที่เนทันยาฮูค่ะมีการออกมาแถลงกับสื่ออิสราเอลว่าเขาเห็นด้วยกับไบเดนในการกำจัดฮามาสให้สิ้นซากสื่อใหญ่ politics ของสหรัฐค่ะมีการเขียนในรายงานว่าเจ้าหน้าที่วอชิงตันสี่คนที่ไม่เปิดเผยนามกล่าวว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐได้มีการส่งสัญญาณเป็นการส่วนตัวแก่อิสราเอลว่าแทนที่จะทำสงครามเต็มรูปแบบฝ่ายบริหารของโจไบเดนสนับสนุนแผนเสมือนกับปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายโดยมุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่อาวุโสของขบวนการฮามาสในเมืองราฟา